ผมเห็นนะครับเมื่อวานนี้นะครับที่นักข่าวที่โดนหมายจับนะครับโดนหมายจับเนื่องจากว่ามีการส่งหมายเรียกไปแล้ว2ครั้งนะครับส่งหมายเรียกไปแล้ว2ครั้งเนี่ยตามที่อยู่ตามบัตรประชาชนตามที่อยู่ของทะเบียนบ้านแล้วนักข่าวคนนี้อาจจะไม่ได้รับหมายหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผลสุดท้ายก็คือไม่ได้มาติดต่อก็เลยโดนออกหมายจับซึ่งนักข่าวคนนี้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักข่าวนะครับทำข่าวแบบนี้นะครับไม่สมควรที่จะโดนดำเนินคดีเลยทำไมถึงไปดำเนินคดีกับตนเองนะครับแล้วแบบนี้อีกหน่อยนักข่าวจะกล้าทำข่าวเหรอนักข่าวจะกล้ามาทำข่าวมาเปิดเผยข้อมูลเหรอครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ทราบว่านักข่าวคนนี้เป็นนักข่าวที่ทำมานานหรือยังหรืออยู่มานานหรือยังหรือทราบข้อมูลของการทำข่าวหรือยังผมเองไม่ใช่นักข่าวนะครับผมไม่ใช่นักข่าวแต่ผมก็พอจะทราบข้อมูลมาบ้างว่าการทำข่าวเนี่ยเราจะต้องทำข่าวในประเด็นที่เป็นข่าวและนำเสนอข่าวที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนถูกต้องไหมครับแต่การที่เราไปทำข่าวที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนหรือเป็นทำการทำข่าวที่มันล่วงล้ำนะครับมันล่วงล้ำสิทธิประโยชน์สิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นมากไปมันก็ไม่สมควรจริงไหมครับวันนี้ถ้าเกิดคุณจะทำข่าวในประเด็นที่เป็นข่าวคุณจะสัมภาษณ์ในประเด็นที่เป็นข่าวในเป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลหรือเป็นกระแสอยู่ในข่าวเนี้ยที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอันนี้ผมเห็นด้วยและผมสนับสนุนและผมก็ไม่เห็นมีใครที่จะมาฟ้องดำเนินคดีนะครับถ้าคุณทำข่าวแบบนี้แต่การที่ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวคุณนะครับไปทำข่าว ที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและไปในการสัมภาษณ์ของคนหนึ่งและไปพาดพิงถึงครอบครัวหรือพาดพิงถึงคนอื่นเขาอันเนี้ยแน่นอนครับเขาก็ย่อมไม่พอใจเพราะเป็นเรื่องปกติครับสมมุติว่าวันนี้นะครับคนคนหนึ่งทำผิดกฎหมายคนหนึ่งคนหนึ่งทำผิดกฎหมายกฎหมายยังบอกเลยว่าลงโทษแค่คนคนนั้นคนเดียวส่วนคนอื่นเนี่ยนะครับที่เป็นญาติพี่น้องเป็นครอบครัวเขาเนี่ยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวด้วย ก็ คุณก็ไม่สมควรไปว่าเขาคุณก็ไม่สมควรไปวิจารณ์ถึงครอบครัวเขาถ้าเขาทำผิดก็วิจารณ์ใน นำเสนอข่าวในของเขาวิจารณ์ในข้างในตัวของเขาในการกระทำของเขาที่เขากระทำความผิดถูกต้องไหมฮะแต่ครอบครัวเขาหรือคนที่เขารู้จักคนในครอบครัวเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวด้วยเราไม่สมควรจะไปพาดพิงถึงครอบครัวเขาหรือวิจารณ์ในข้างในครอบครัวเขาอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่เหรอครับแต่วันนี้นะครับสิ่งที่คุณลองไปย้อนดูนะครับคลิปที่คุณให้สัมภาษณ์นะครับคุณสัมภาษณ์กับทนายดังคนนั้นนะคุณสัมภาษณ์อะไรบ้างและคุณยิงคำถามอะไรบ้างจริงๆผมบอกเลยว่ามันไม่สมควรตั้งแต่ทีแรกแล้วสมมุติว่าคุณจะสัมภาษณ์ในประเด็นของคดีนี้ที่เป็นคดีดังคุณก็พูดถึงแต่ประเด็นของประเด็นของคดีนี้แต่คุณ ไม่สมควรจะไปถามถึงอีกบุคคลหนึ่งและคุณเป็นนักข่าวคุณก็น่าจะรู้ด้วยว่าเฮ้ยเขาทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนดังทั้งคู่ถูกต้องไหมเขามีปัญหาอะไรกันเนี่ยคุณไม่สมควรจะยิงคำถามในแง่ที่ไปถึงอีกคนหนึ่งด้วยซ้ำเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกันกับคดี ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นก็คือคนสองคนนะไม่ถูกกันเวลาที่ไปให้ไปตั้งคำถาม แน่นอนครับมันก็จะมีคำถามที่ไปแล้วไปกระทบที่สำคัญคือมันไปกระทบกับใครกับครอบครัวเขาคุณลองคิดดูนะครับว่าถ้าวันนี้มีคุณทำข่าวแล้วคุณทำข่าวไม่ดีคุณทำข่าวไม่ดีนะครับคุณทำข่าวไม่ดีก็มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์คุณในการทำข่าวของคุณว่าโอ๊ยคุณทำข่าวอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ดีแน่นอนครับมันไม่เป็นไรเพราะมันเป็นที่ตัวคุณในการทำข่าวของคุณในการวิจารณ์ของคุณถูกต้องไหมแต่ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นไปวิพากษ์วิจารณ์ถึงพ่อแม่คุณ ครอบครัวคุณพี่น้องคุณลูกคุณล่ะครับคุณจะรู้สึกเป็นไงคุณก็ต้องรู้สึก ไม่พอใจในเมื่อคุณทำข่าวไม่ดีอะไรไม่ดีก็วิพากษ์วิจารณ์ที่ตัวคุณถูกต้องไหมแต่การที่คนคนนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์ถึงครอบครัวคุณ พี่น้องคุณญาติพี่น้องคุณในครอบครัวคุณอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องแยกให้ออกด้วยระหว่างที่คุณทำข่าวคุณบอกว่าคุณทำข่าวคุณไม่สมควรจะทนแบบนี้แต่คุณทำข่าวคุณก็ต้องมีขอบเขตในการทำข่าวด้วยว่าเฮ้ยคุณสมควรจะทำข่าวประเด็นไหนประเด็นไหนไม่ใช่เอาแต่การสร้างข่าวสร้างกระแสเพื่อให้คุณมีเรตติ้งให้ยอดให้ช่องคุณมีเรตติ้งเท่านั้นคุณต้องรู้ด้วยว่าเฮ้ยคุณทำตรงนี้นะมันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนจบคุณอาจจะโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างกับผมเองเนี่ยถามว่าวันนี้ใครวิพากษ์วิจารณ์ตัวผมวิพากษ์วิจารณ์เลยครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสผมอาจจะตอบโต้บ้างเล็กน้อยแต่ใครมาวิพากษ์วิจารณ์ผมเพราะว่าผมออกมาข้างหน้าสื่อแล้วใครจะวิพากษ์วิจารณ์ผมเรื่องอะไรวิพากษ์วิจารณ์ได้ครับแต่ถ้าใครวิพากษ์วิจารณ์ผมและไปพูดถึงครอบครัวผมในทางที่ไม่ดี ผมก็เล่นงานครับผมก็เอากฎหมายเล่นงานครับเพราะว่าอะไรครับวันนี้ถ้าวิพากษ์วิจารณ์ผมในการทำงานผมโอเคแต่ถ้ามาใส่ร้ายมาโจมตีมาทำให้ผมเสียหายผมก็ไม่ยอมเหมือนกันครับจำไว้นะครับเป็นนักข่าวไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้